เจ้าของผับดังเมืองโคราชร้องกองปราบปรามอ้างว่าหัวหน้าชุดฝ่ายปกครองรีดไถพอไม่ให้ก็แกล้งเอากำลังลงตรวจสอบแถมข่มขู่จะตามไปรังควานไม่เลิกวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายพิชิตชัยอายุ สามสิบหก ปีเจ้าของผับดังย่านถนนช้างเผือกตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาร้องเพจจ่าคิงแตงทิมสะพานใหม่และนายณัฐปกรณ์สุดชาหรือทนายเจตให้พาเข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทสุนทรทองมณีสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามและขอคุ้มครองพยานกรณีถูกหัวหน้าชุดฝ่ายปกครองเรียกเงินข่มขู่พร้อมคุกคามต้องหนีมากบดานในกรุงเทพมหานครหลังถูกฝ่ายปกครองจังหวัดข่มขู่ไม่ให้ทำกิจการในเมืองโคราชอีกต่อไปซ้ำยังข่มขู่จะบุกถึงบ้านนายพิชิตชัยเล่าให้ฟังว่าตนเปิดผับจากร้านเดิมมาหนึ่งปีมีคนในหน่วยงานจังหวัดมาขออนุเคราะห์อยู่ประจำขอเหล้าบ้างขอเงินบ้างเป็นครั้งๆไปแล้วแต่ว่าทางจังหวัดจะมีการจัดกิจกรรมใดเช่นงานสัมมนาอสเป็นต้นยังไม่รวมถึงเงินสดที่จ่ายให้อีกต่างหากรวมไปถึงอ้างว่าจะเข้ากรุงเทพไปหาผู้ใหญ่ก็จะมาขอค่าน้ำมันเดินทางจากตนทุกครั้งก่อนจะย้ายร้านมาตั้งที่ใหม่บริเวณถนนช้างเผือกห่างจากที่เดิมประมาณสี่ร้อยเมตรเปิดได้เพียงสิบวันครั้งสุดท้ายที่มาขอแล้วตนไม่ให้ก็นำกำลังฝ่ายปกครองกว่า สามสิบ นายเข้าตรวจค้นร้านของตนเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยสั่งระงับคอนเสิร์ตที่ทางร้านจ้างศิลปินมากว่า หกหมื่น บาทรวมค่าแสงสีอีกเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทที่ทางร้านต้องรับผิดชอบจ่ายให้กับศิลปินโดยที่ไม่ได้ทำการแสดงทางฝ่ายปกครองให้เหตุผลว่าที่ร้านของตนไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายสุราซึ่งผู้จัดการร้านได้พยายามนำใบอนุญาตมาแสดงให้หัวหน้าชุดคนดังกล่าวดูแต่ก็ไม่เป็นผลยังสั่งระงับเช่นเดิมทำให้ร้านได้รับความเสียหายกว่า สามแสน บาทและก่อนหน้านี้หัวหน้าชุดคนดังกล่าวมีการเรียกรับผลประโยชน์จากผู้เสียหายอย่างต่อเนื่องซึ่งผู้เสียหายได้ไปร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วแต่เรื่องยังไม่คืบหน้าหลังจากที่ผู้เสียหายไปร้องทุกข์แล้วหัวหน้าชุดคนดังกล่าวได้มีการใช้อิทธิพลข่มขู่มายังผู้เสียหายโดยกล่าวอาฆาตว่าต่อไปนี้ผู้เสียหายจะทำกิจการอะไรในเมืองโคราชไม่ได้อีกต่อไปถ้าหัวหน้าชุดยังอยู่จะตามไปล้างผลาญทุกที่และขู่ทิ้งท้ายว่าบ้านผู้เสียหายอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะไปหาถึงบ้านเป็นเหตุให้ผู้เสียหายได้รับความหวาดกลัวว่าจะถูกทำร้ายถึงที่บ้านจึงได้พาครอบครัวหนีเข้ามาที่กรุงเทพมหานครและไม่กล้ากลับเข้าบ้านตัวเองที่โคราชจึงขอความช่วยเหลือจากจ่าคิงสะพานใหม่พร้อมด้วยทนายเจตได้พาผู้เสียหายเข้าแจ้งความที่กองปราบปรามเพื่อแจ้งความฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เรื่องก็มีอยู่ว่า วันนั้นผมจัดงานคอนเสิร์ตฮะ จัดงานคอนเสิร์ต คุณเนมสุรพงษ์นะฮะ แล้วก็จ้างมาปกตินะครับแล้วก็มีจ้าง backup จ้าง lighting จ้างทุกอย่างทั้งเด็กทรงเด็กเสิร์ฟทุกอย่างฮะเบ็ดเสร็จแล้ว เป็นเงินสองแสนกว่าถ้าเป็นรายได้วันนั้นรวมเป็นสามแสนกว่า ฮะเป็นสามแสนกว่า มาสั่งหยุดมาตั้งแต่สี่ทุ่มนะฮะ มาสั่งเบรกไม่ให้ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตพอไม่ให้เล่นเสร็จไม่พอนะฮะยังไล่ลูกค้าเรากลับบ้านให้หมดให้เช็คบิลให้หมดเอาของที่เหลือกลับบ้านให้หมด แล้วให้ปิดเลย ซึ่งสั่งปิดวันนั้นวันเดียวนะฮะ สั่งปิดวันนั้นวันเดียวมันแปลกฮะมันแปลกโดยการ ที่ เอ่อมาจับเนี่ยโดยจับจับโดยมิชอบหรือเปล่าทั้งๆที่ เอา เอาใบอนุญาตให้ดูนะฮะใบอนุญาตขายเหล้าเบียร์ให้ดูก็ยังแจ้งข้อหาว่าไม่มีไม่มีใบอนุญาตขายเหล้าเบียร์อีกเนี่ยครับ อ่าเวลาเอาให้ดู เขาก็บอกว่าไม่ดูแต่แต่จะจับ ผมก็ไม่ไม่เข้าใจว่าเขาทำเพื่ออะไรนะฮะ ผมก็ไปหา ไปขอคุยไปขอคุยที่โรงพักเออกับกับพนักงานปกครอง ว่าจับจับมาเนี่ยเรื่องเรื่องด้วยเหตุผลอะไรเขาก็บอกว่าไม่มีใบอนุญาตขายเหล้าเบียร์ ก็จับพนักงานเนี่ยฮะผู้จัดการผมเนี่ย ไปขังห้องขังไว้ ซึ่งไม่ได้การไม่มีการสอบสวนอะไรเลย นะฮะพรุ่งนี้เช้าตื่นมาส่งสารอันนี้ก็งงว่าส่งสารเพื่ออะไรผมยังไม่ได้สอบปากคำเลย
เราแล้วเห็นว่ามีการเรียกสวยด้วยเหรอ
มีมีฮะมีการมีการมาขอเรียกรับเรียกรับผลประโยชน์ ในหลักฐานที่ผมยื่นให้กับปปปเนี่ยแหละครับ ทั้งหมดเลยหลักฐานก็เป็นพวกสลิปโอนเงินพวกอะไรอย่างเงี้ยการขอกันอะไร
เรียกเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ล่าสุดที่มีหลักฐานใช่ไหมฮะเรียกไปสองหมื่นฮะ เรียกไปสองหมื่นว่าขอไป เอ่อประจกรรมที่เขาใหญ่
เดือน เดือนละเดือนละสองหมื่นหรือ
ไม่ไม่ไม่
ที่เรียกสองหมื่นเนี่ยต่อต่อ
แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกฮะแล้วแต่จะขอ
แล้วแต่
วันนี้มีจัดสัมมนาอสก็มาขอ
อ๋อเป็นเป็น
มาขอเหล้าบ้างมาขอเงินบ้าง
เป็นงวดงวดแต่
เป็น
ขายขาย
ไม่ได้เป็น
งวดงวด
สะดวกขายสะดวก
เดือน
ใช่เป็นงวดงวดฮะ
งวด ถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรเขาก็จะมา
ใช่ครับ
ขอความกรุณาช่วยหน่อยสนับสนุนหน่อย
ใช่ครับ ใช่
ไม่รวมกับเงินสดที่จ่าย
นั่นแหละ ไม่รวมใช่ไม่รวมเงินสดที่จ่ายไป ผมถึงบอกว่าถ้า
ส่วนส่วนที่จ่ายไปอีกเท่าไหร่
รวมหมดทั้งหมดเป็นแสน
โอ้ ไม่เกือบประมาณประมาณเกือบแสนอะไรฮะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
จะจะจ่ายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดร้านเก่ามา
ตั้งแต่ร้านเก่าจนมา ต่อเนื่องร้านใหม่อีกสิบวันเนี่ยนะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
จ่ายให้คนไหนครับ
นะเนี่ยหัวหน้าป้องกันใช่
คนเดิมใช่ไหม อ๋อคนเดิมฮะ
คนเดิม
ครับ
เดี๋ยวก็อ้างว่าไปหาผู้ใหญ่กรุงเทพไปหารัฐมนตรีบ้างไปหาคนนั้นบ้าง ขอค่าน้ำมันขอค่านี่ผมก็ต้องให้ ให้จนมีรอบนึงไม่ให้ก็ ก็ปิดสั่งปิดผมเลย
รอบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ที่ว่าไม่ให้แล้วมีการกลั่นแกล้งมีการปิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเพราะเราไม่ให้เขาเหรอ
ใช่ฮะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนรับแจ้งก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป